ตัวเก่าเนี่ยรุ่น เอ บี นะฮะหรือว่ารุ่น ซี ดี เนี่ย ยังสามารถสอยซู สามสิบห้า ร่วงได้ การสอยร่วงดังกล่าวไม่ว่าจะเกิดจากทักษะของนักบินก็ตามแต่ หรือจะเกิดจากทางด้านเทคนิคก็ตามแต่ครับ แต่ข้อดีเนี่ยมันจะตกมาสู่อเมริกาอย่างแน่นอน ซึ่งมันต่างจากรัสเซีย ก็เพราะว่าการนำเครื่องบินทั้งสองแบบมาเปรียบเทียบครับ ใครต่อใครเนี่ยเขาก็รู้ว่าซู สามสิบห้า เนี่ยมันมีความเหนือชั้นอยู่แล้ว แล้วถ้าหากว่าซู สามสิบห้า เนี่ยนะครับสามารถสอย เอฟ สิบหก ได้ คนเขาก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ว้าวอะไรมากนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยไปสอยเทคโนโลยีที่มันต่ำกว่า ก็เป็นเรื่องปกติหรือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกัน ข่าวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์จากฝั่งไทย และอาจจะมีการโยงไปถึงสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครนด้วยครับ เวลานี้อเมริกาเนี่ยก็ถือว่าเดินเกมรุกไทยเป็นอย่างมากครับ ในแง่ที่ต้องการอยากจะขายเครื่องบิน เอฟ สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ ทั้งรุ่น C ที่นั่งเดี่ยวและรุ่น D สองที่นั่ง ก็อยากจะขายให้ได้ครับ อาจจะมีการเสนอแพ็กเกจอะไรต่างๆ อย่างมากมายเป็นที่น่าเย้ายวนใจให้แก่รัฐบาลไทย รวมถึงกองทัพอากาศไทย ถึงแม้ว่าจะมีการตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกกิฟเพน อี เอฟ ก็ตามแต่ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการจะมาโฆษณาว่าเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ของเขานั้นมันมีประสบการณ์สูง และเขาก็ต้องการจะชี้ให้เห็นนะครับบทบาทที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับในสงครามยูเครนครั้งนี้ นั่นก็คือในกรณีที่นานาชาตินะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธมิตรของสหรัฐโดยตรง ก็จะมีตั้งแต่เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ครับ ประเทศเหล่านี้ก็จะมีการส่งมอบเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ทีนี้ในแง่ของกระแสข่าวครับที่ยูเครนเนี่ยกำลังจะได้รับมอบก็คือว่า เอฟ สิบหก นั้นมันจะมีด้วยกันทั้งสิ้นครับ สอง ซีรีส์ใหญ่ ก็จะเป็นตัว เอ บี กับตัว ซี ดี ทีนี้ตัว เอ บี เนี่ยนะครับก็จะได้รับการบริจาคเนี่ยอย่างมาก แต่ข้อดีก็คือว่าตัว เอ บี ก็จริงครับ แต่มันได้รับการอัปเกรดนะ ให้มีสมรรถนะที่เทียบเคียงกับบล็อก ห้าสิบ ซึ่งความสามารถดังกล่าวนั้นมันก็จะทำให้ เอฟ สิบหก เอ บี เนี่ยนะครับใช้อาวุธได้ดียิ่งขึ้น เทียบเท่ากับตัวบล็อก ห้าสิบ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เอฟ สิบหก ซี ดี บล็อก สามสิบ ตัวนี้มันจะดีในแง่ของการปรับใช้เครื่องยนต์นะครับที่มันมีแรงขับที่ดีกว่าตัวเก่า ซึ่งเมื่อเครื่องยนต์นั้นมันได้รับแรงขับที่ดี สิ่งที่มันตามมาก็คือการแบกน้ำหนักอาวุธได้มาก เพราะฉะนั้นครับเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี ดี บล็อก สามสิบ เนี่ยมันจึงอาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะที่ประเทศกรีซเนี่ยเพียงชาติเดียวครับที่จะมีการส่งมอบให้แก่ยูเครน และมันก็จะเป็นเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะครับ อาจจะนำมาใช้ในภารกิจการโจมตีภาคพื้นดินก็ได้ คือมันสามารถแบกน้ำหนักอาวุธที่ เอฟ สิบหก รุ่นเก่าไม่สามารถแบกได้ เนื่องด้วยแรงขับอาจจะไปไม่ถึง ทีนี้มันก็มีเรื่องของรายละเอียดที่มันตามมาครับ อเมริกาเนี่ยต้องการจะบ่งบอกว่า หากว่า เอฟ สิบหก เหล่านี้นะฮะ มันปฏิบัติการได้ดีในสงครามยูเครน และอัตราการสูญเสียเนี่ยมันน้อยลง แต่ถ้าหากว่ามันมีแต่กระแสข่าวที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก นั้นมีการล่อนขีปนาวุธ หรือแม้แต่ใช้พวกมิสไซล์ต่างๆครับไปโจมตีรัสเซีย จนทำให้รัสเซียเนี่ยมีความเสียหายมากกว่า และความเสียหายดังกล่าวนั้นมากกว่าการสูญเสียเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ก็ต้องมีการยกตัวอย่างนะครับ หากยูเครนเสีย เอฟ สิบหก เพียงแค่ ลำเดียว แต่กลับกลายเป็นว่าไปจัดการ รถถังรถยานเกราะอะไรต่างๆของรัสเซียอย่างมากมายที่มันมีมูลค่าโดยรวมๆแล้วครับ มีราคาที่แพงกว่า เอฟ สิบหก เอ บี ลำเดียว อันนี้ถือว่าคุ้ม อีกประการหนึ่งก็คือว่า แล้วถ้าหากว่ามันดียิ่งกว่านี้ครับ เอฟ สิบหก เอ บี รุ่นที่มันมีการปรับปรุง เอ็ม แอล ยู เหล่านี้ฮะ สามารถทำการสอยเครื่องบินรบที่ดูแล้วมีความทันสมัยกว่า อย่างซู สามสิบ ซู สามสิบห้า ซู สามสิบสี่ แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้น คือเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ นักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็บอกว่าโอกาสมันยากครับที่ เอฟ สิบหก เนี่ยจะไปทำการสอยซู สามสิบห้า คือเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะมันคนละเรื่องกันเลยครับ ซู สามสิบห้า เนี่ยครับมันมีการติดตั้งเทคโนโลยีรุ่นใหม่ที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าในขณะที่ เอฟ สิบหก รุ่นเก่าๆนะฮะมันยังมีการติดตั้งอย่างเรดาร์เนี่ยยังเป็นแบบเชิงกลนะฮะที่เรียกว่า mechanic มันมีความแตกต่างกัน แต่ในเรื่องนี้ก็มีการถูกย้อนแย้งว่า จงอย่าลืมว่า นาโต้ครับเขาก็มีเครื่องบิน เอ แวค หรือจะเป็นเครื่องบินที่มาจากค่ายสวีเดนนะครับที่สวีเดนเนี่ยจะมีการส่งมอบให้แก่ยูเครน เครื่องบินเหล่านี้นะครับมันก็สามารถที่จะรับรู้สถานการณ์ ในสงครามได้ครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมา แล้วก็มีความเชื่อมั่นกันว่า นักบินเนี่ยนะครับ จะต้องได้รับการฝึกฝนที่ดีแล้วก็ใช้ทักษะครับที่สามารถจะเอาชนะเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงอย่างซู สามสิบห้า หรือแม้แต่ซู สามสิบ ได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีอัตราส่วนนะครับที่จะน้อยกันก็ตามแต่ แต่อะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ ท่านผู้ชมครับ จงจินตนาการดูนะฮะ หากว่า เอฟ สิบหก เนี่ยมันสอยขึ้นจริงๆขึ้นมา ทีนี้นะฮะหลายชาติเนี่ยก็จะมีการโหมกระพือเลยครับ ไปจัดซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก อย่างแน่นอน คงไม่ต้องไปมองเครื่องบินค่ายอื่นแล้วครับ นี่ขนาดเป็นตูเก่านะท่านผู้ชม ตูเก่าเนี่ยรุ่น เอ บี นะฮะหรือว่ารุ่น ซี ดี เนี่ย ยังสามารถสอยซูสามสิบห้าล่วงได้ การสอยร่วงดังกล่าวไม่ว่าจะเกิดจากทักษะของนักบินก็ตามแต่ หรือจะเกิดจากทางด้านเทคนิคก็ตามแต่ครับ แต่ข้อดีเนี่ยมันจะตกมาสู่อเมริกาอย่างแน่นอน ซึ่งมันต่างจากรัสเซีย ก็เพราะว่าการนำเครื่องบินทั้งสองแบบมาเปรียบเทียบครับ ใครต่อใครเนี่ยเขาก็รู้ว่าซูสามสิบห้าเนี่ยมันมีความเหนือชั้นอยู่แล้ว และถ้าหากว่าซูสามสิบห้าเนี่ยนะครับสามารถสอย เอฟ สิบหก ได้ คนเขาก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ว้าวอะไรมากนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยไปสอยเทคโนโลยีที่มันต่ำกว่า ก็เป็นเรื่องปกติหรือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้น แต่มันอาจจะได้ใจกองเชียร์ที่มาจากอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งรัสเซีย ก็คือไม่สนใจนะครับว่า เอฟ สิบหก เนี่ยมันจะเป็นบล็อกไหนก็ตามแต่ละ สิ่งที่เขาต้องการจะฟังก็คือว่า เอฟ สิบหก มันก็ร่วงนะฮะ อารมณ์ของมันก็ประมาณนี้ฮะท่านผู้ชม คือการส่งมอบเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เนี่ยอาจจะมาได้คำถามตามมาว่า อ้าว มีแต่ตัวอากาศยานเปล่าและมันไม่มีอาวุธหรือไรท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ครับทางด้านของพลเอกเจมส์แฮกเกอร์นั้นได้มีการมาพูดถึงเรื่องนี้เลยฮะ บอกว่าในปัจจุบันนี้นะฮะ ยูเครนเนี่ยเขาก็มีอาวุธของอเมริกาและก็ตะวันตกอยู่ในคลังแสงอยู่แล้ว ก็มีการยกตัวอย่างถึงลูกมิสไซล์อากาศสู่อากาศครับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถูกนำไปใช้ในระบบเนแซมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ลูกมิสไซล์ตรงนี้ก็สามารถนำมาติดตั้งบริเวณปลายปีก เอฟ สิบหก ได้ และก็ยังรวมถึงพวกมิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยใกล้ เอ ไอ เอ็ม เก้า ครับ ก็ถูกใช้งานในระบบเนแซมอยู่แล้ว ก็สามารถนำมาติดตั้งบนเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ได้ ในขณะเดียวกันก็จะมีอาวุธที่ใช้สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินนั่นคือ เจ แดม ทั้งเป็นแบบรุ่นธรรมดาและแบบ อี อาร์ แล้วก็ยังมีพวกระเบิดล่อน จี บี ยู สามสิบเก้า นะครับ Small Diameter Bomb เนี่ยจำนวนอย่างมากมายก็เคยมีการถูกส่งไปแก่ยูเครนแล้ว ยังรวมถึงพวกขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ครับ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด แฮม ก็เคยมีการปรากฏในคลังแสงมาแล้ว แล้วก็ยังมีเป้าลวงอีกก็จะเป็นรุ่น เอ ดี เอ็ม หนึ่งหกศูนย์ ก็อยู่ในคลังแสงยูเครนครับ คือความหมายของนายเจมส์แฮกเกอร์เนี่ยก็ต้องการจะสื่อว่า อาวุธที่สหรัฐและก็ตะวันตกนั้นมีการส่งมอบไปแก่ยูเครนเนี่ยก็เคยมีการส่งมอบไปแล้ว อาวุธเหล่านี้นะครับก็จะมีการนำมาติดตั้งบนเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ได้อย่างปกติอยู่แล้วครับ โดยที่ไม่ต้องสงสัย ทีนี้มันก็จะมีการพูดถึงอาวุธตัวอื่นๆล่ะ ว่าจะมีการนำไปใช้ได้ไหม ก็มีฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มีการพูดโดยภาพรวมว่า เอฟ สิบหก นั้นสามารถติดตั้งพวกขีปนาวุธต่อต้านเรือรบได้ครับ แล้วก็โจมตีภาคพื้นดินได้ มันสามารถที่จะไปสร้างแรงกดดันให้แก่กองเรือทะเลดำในฝั่งรัสเซีย